มามายายอ้อยพาเก็บดอกกระเจียว มีดอกอยู่นะ คุณนายป้ามีดอกอยู่ เนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ ดอกกระเจียว ดอกกระเจียว เก็บดอกกระเจียวกัน อืม นี่อ่อนๆ นี่ค่ะ อ่อนๆเลย เนี่ย เก็บดอกกระเจียว เก็บดอกกระเจียว หาก่อน หาก่อน โอ้ย นี่ไง นี่ไง เนี่ย อ่า มา มา อู้ อ่อนๆเลยค่ะ ไปกินดอกกระเจียวอ่อนๆเลยนี่ เนี่ย นี่ค่ะ โอ้ นี่ไง นี่ไง เขาป้าเก็บดอกกระเจียว ก็ได้ไปเก็บหอดป้าอันนี่ยากค่ะนี่ <laughs> เก็บป่าบ้านเลยนี่ เนี่ย โอ้โห อ่อนๆ หาไปเป็นแถว หาไปเป็นแถว อืม นี่ มามามาเก็บดอกกระเจียวกับยายอ้อย นี่ค่ะ พาเก็บดอกกระเจียว นี่ โอ้ อยู่นี่มีสองดอก เนี่ย เห็นไหม นี่ค่ะ ป่าดอกกระเจียว ดอกกระเจียวอันหอมไหมค่ะ บ่แม่นดอกกระเจียวอันอยู่โคกเด้ค่ะ โคกบ้าน โคกบ้าน เนี่ยค่ะ เนี่ยหวานๆอ่อนๆ นี่ใครอยากกินดอกกระเจียวก็ยายอ้อย เนี่ย มามามา นี่ยายอ้อยพาเก็บดอกกระเจียว อืม ชุดเก็บดอกกระเจียว อ่ะ เนี่ย ก่อนนี้มีอีก นี่เลยค่ะ สองสาม อ่อนๆค่ะอ่อนๆอันน่า อ่อนๆเลย เห็นบ่เห็นบ่ เก็บดอกกระเจียวอ่อนๆเลยค่ะนี่ อันนี้มันแก่แล้ว นี่ค่ะ นี่น่าจะกินได้อยู่นะ นี่ค่ะ แก่ยัง นี่เห็นไหม เห็นว่าแล้ว เก็บต่อ ไอ้ไม้เก็บดอกกระเจียวกับยายอ้อย นี่ค่ะ นี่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 เก็บดอกกระเจียวกับยายอ้อยไหม มาเด้อมาเด้อ หมุนป้าดอกกระเจียวค่ะ กระเจียวหอม กระเจียวหอม นี่ค่ะ นี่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  <laughs> เก็บดอกกระเจียว กับยายอ้อย มามามา เก็บดอกกระเจียว ถ่ายอยู่หันเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวยายอ้อยเก็บดอกกระเจียว รออยู่นั่นนะ ถูกฝนค่ะกำลังออก ทีละกอ ทีละกอละกอ ทางนี้ทางนี้ นะคะตามยายอ้อยมา ตามยายอ้อยมาทางนี้ เข้ามาทางนี้ เนี่ย โอ้ย อืม งามค่ะ งามงามงาม ดอกอ่อนๆ เดี๋ยวเด้อยายอ้อยเลาะหาก่อน เดี๋ยวเจอกันนะคะ